คนนะ มันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว พินขอเปลี่ยนเท้าก่อน มันมันมัน unchange บ่อยอ่ะ มันเสียตังค์เพราะว่า unchange อะไรทุกคน unchange บ่อยมาก เอาใหม่อีกรอบ มันขึ้นหกยากจังเลยวะทุกคน อ๋อหกแล้ว หกร้อยห้าสิบสองทุกคนแป๊บนึงนะ พินขอถ่ายรูปให้เพื่อนก่อน มันบอกให้ให้ให้ลดอีกทีหนึ่ง ถ้ามัน <laughs> โห พินต้องลดสองรอบอ่ะทุกคน พินต้องลดสองรอบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พินต้องลดสองรอบอ่ะ เดี๋ยวหาใบก่อน พินว่าพินมีใบใบแรกอยู่นะ ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยส่องเอา ใบไอ้เนี่ยทุกคน unlucky นะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะพินหาก่อน พินหาก่อนว่าพินมีไหม ใบ unlucky มันขาดแค่ใบเนี้ย เนี่ยเนี่ยขาวเนี่ย ใบละเก้าร้อย นะคะ อ้าวหลุดหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เฮ้ย เกมดีมีคุณภาพอีกแล้วนะ unlucky unlucky เกมดีมีคุณภาพ ไม่ได้ซื้อนะคะทุกคน เป็น เป็นแบบพินหาเอา พินมีพวกชิ้นส่วนมันเยอะอยู่นะคะ ก็เลยหาเอา อันละหกร้อยทุกคน เหมาเลย เหมาทั้งร้านอะ <laughs> เออ ได้ไหม ได้ไหม ได้มาไหม เหมาเลย เหมาร้านเลย เหมาเหมา บุคคลที่เป็นผู้โชคดี ที่พินเหมาไป มันได้แค่ห้าอัน บุคคลที่เป็นผู้โชคดี อ่ะ สักครู่นะคะทุกคน อ่า มาดูกันว่าจะยังไงนะคะ อืม อืม หายใจไม่ค่อยออกเลยว่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ พินหายใจไม่ค่อยคล่องเลย หัวใจพินเต้นแรงมากทุกคนแบบ หัวใจพินเล่นเต้นเหมือนไปวิ่งมาราธอน หนึ่งร้อยเมตร ยังไงไม่รู้นะคะ จะทักมาทำไมวะไอ้นี่ โอ๊ย เหี้ย กูว่าแล้ว เหี้ย กูว่าแล้ว เหี้ย <laughs> โอ้ my god นี่แหละนะ คนไม่รู้จักพอ โถเอ้ย นี่แหละนะทุกคน คนไม่รู้จักพอนะคะ <laughs> คนไม่รู้จักพอก็จะจะจบอย่างนี้แหละทุกคน <laughs> ช่างมันนะทุกคน แตกก็คือแตก พินมีอะไรให้ตีบวกอีกไหม ไม่น่ามีว่ะทุกคนนี่ลูกแก้ว นี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคน <laughs> ขุดได้เมื่อวาน ลองดู <laughs> ขุดได้เมื่อวานนะคะทุกคน อื้อหือแบบ ตอนแรกที่ขึ้นก็ขึ้นเป็นใบอีกใบหนึ่งอะ อ้าว ไม่มี เอาเป็นว่าพินตอนนี้ไม่พร้อมอ่ะทุกคน เพราะว่าเงินมันมีแค่เอ็มเดียวนะคะ มันไม่น่าไปไกล มันไม่น่าไปได้ไกลนะคะทุกคน เอาเป็นว่าไว้โอกาสหน้าดีกว่าทุกคนเนาะ ไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะ <laughs> ถ้าเมื่อกี้รู้จักพอมันก็ได้มาแล้วปะ เอา <laughs> เอาอะไรอ๋อห้าสิบสองลบยี่สิบแล้วก็บวกขึ้นไปอีกมันมันคงจะได้เยอะมากๆแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่านั่นแหละ <laughs> โอ้ โอ้ my god พินทรมาน ทุกคนพินยังไม่เข็ดว่ะ เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนดูนะ พินจะลด ลดออกให้หมดเลย ลดให้หมดเลย ถ้ามัน ถ้ามันจะแตกมันจะอะไร พินไม่สนอะตอนเนี้ยนะ อันนี้บวกแปดนะทุกคน มันจะมีอันลัคกี้ อันลัคกี้มีอยู่สามอัน ถ้าครั้งเดียวมันจะแตก อันนี้จะเป็นอสามสองลบห้าไหมทุกคน พอลบลงแล้ว พอลบลงแล้วออกมันก็จะสวย อันนี้พินลบจากแปดลงมา สามสิบห้า อันนี้คือลบออกจากแปดนะคะ อันนี้ทุกคนเห็นไหม ลบ ลบห้าอสามสอง บวกสายประหยัดนะคะทุกคน ปกติมันจะ ปกติมันจะนี่ไง มันจะบวกแปดนะคะเนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ก็ค้างอยู่บวกแปด เสื้อก็ค้างอยู่บวกแปด แต่ว่ามัน มันต้องค่อนข้างที่ต้องลบไปทุกคนเนี่ย ต้องลบลงมาอีก ถ้าสมมติว่าเราจะเอาลง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรากลัวอย่างเงี้ย มันก็นั่นแหละทุกคน เราต้อง เราต้องแบบ คือเสียก็เสีย เสียก็ทิ้งอะไรเงี้ย ก็อย่างนี้ ต้อง ต้องอย่างนี้เลยนะทุกคน เออ นี่ ต้องอย่างนี้เลย เสียก็ เดี๋ยวดาดาดา ขออนุญาต ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาต ขออนุญาต เอฟ ซี โอ้ โอ้ เธอ เจ็บเลยอ่ะ โอ้ เธอ นี่ <laughs> โอ้ เธอ เจ็บจี๊ด โอ้ย ผิดใบนะเนี่ย เกือบแล้วชีวิต เออ โอ้ โอ้เธอ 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 เจ็บจี๊ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม แป๊บนึงนะคะทุกคน พินน่าจะต้องซื้อ unlucky นะคะ ใบ unlucky ต้อง ต้อง ต้องค้นหาก่อน มันจะมี อ่า อ่า ใบนี้น่าจะขาดนะคะ W H I T E W H I T E E เอ้า W H I T E L I G มา เหมาไปเลยจะหนึ่งอัน เอาก็มันมีแค่หนึ่งอันอะถ้าให้เหมาเยอะกว่านั้นก็คงไม่ใช่ใช่ไหมทุกคน โอ้ สองร้อยเลยเหรอ เหมาทั้งหมดนี้ได้ไหม สองสองห้า สองสองห้า เหมาหมดนี่เลยนะทุกคน น่าจะเป็นขอบขาวที่แบบว่าไอ้นี่มากๆเลยนะคะทุกคน ใบ unlucky มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ ไม่ได้แบบราคาแรงนะคะ แต่ถ้าแลกหมดนี้ก็แลก อ้าว อันนี้หมดเหรอ โอ้โห เป็นไปได้ไงอะทุกคน พินแบบ หมดจริงด้วยแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันชื่อว่าอะไรอะ มันชื่อว่าอะไรพินต้องดูกัน เฮ้ย หมดจริงด้วยว่ะ คุ้มแบบมีหลายอะใบมากนะ เป็นพันอะ M I S T R Y อันใบละเจ็ดบาท แปดสอง ห้าร้อย ใบละแปดเหรอคะนี่ หนึ่งร้อยไปเลยจ้ะแม่ แปดพัน โอเค จะได้กี่ใบอะลองดูนะ สิบ สิบได้ไหม สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ เดี๋ยวยี่สิบห้า โอ้ยยี่สิบห้าก็ยังได้อยู่ทุกคน สามสิบ เอาแรกมาสามสิบก่อน มันก็มี limit ของมันอะนะ คิดว่ามันก็มี limit ของมันอะ อุ้ยเอ้ย สามสอง สามสองลบสิบสี่ กูพอแล้ว กูบอกเลย ได้ ได้ ได้ไหม ได้ไม่ได้แม่ง ได้ไม่ได้ ไม่ได้ แม่งไม่ได้ ได้แม่งไม่ได้ กูไม่เอา ไม่เอาละ พอแค่นี้ <laughs> พอแค่นี้แหละทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นชิ้นที่พินใช้อยู่ตลอดไง พินไม่อยากให้มันแบบ คือยังไงอะ พินไม่อยากให้มัน มันแบบ คือแบบ เราจะเอาออแบบเยอะๆก็ ก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่า คือแบบใจมันไม่ดีอะ ใจคอมันไม่ดีอะทุกคนเข้าใจไหม เนี่ยพินก็อยากลบอีกนะเนี่ย ตอนนี้ก็สี่สิบสอง แต่ว่า อุ้ย ทุกคนพินใจไม่ถึงอะ เฮ้ย พินใจไม่ถึงจริงๆ พินใจไม่ถึง แบบ พินรู้ว่าเออถ้าเราเสี่ยงแล้วมันก็จะได้ออดี แต่ว่า แต่ว่าถ้าสมมติว่ามัน โหลบ โอ้ <laughs> ทุกคน โอ้ ทุกคนเข้าใจไหมว่า <laughs> ใจมันสั่นนะ <laughs> มันจะเป็นเหมือนตอนนั้นไหมอ่ะโอ้ย มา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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอเหอะขอเหอะพินจะไม่ดูนะพินจะแบบมูฟออกนะคะ <laughs> ฟังเสียงแล้วกัน ฟังเสียงแล้วกันทุกคน เอ้ยยังไม่อยากดูเลยว่ะแตกไหมอุ้ย ไม่แตก ยังไม่แตกด้วยไม่แตกด้วยเดี๋ยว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 พอละบอกเพื่อนก่อน โอ้โหหัวใจพินเต้นแรงมากทุกคนเมื่อกี้คือแบบ ไปหลบไปไปหลบแล้วอ่ะอันนี้คือพอแล้วนะบอกเลย <laughs> ไอแว่นแม่งเอาสุดว่ะไอแว่นแม่งเอาสุดแล้วเพื่อนบอกอันนี้คือพอแล้วนะ อันนี้คือแบบคือพอแล้ว ลดลดคือลดพินลดบวกลดลงสองระดับแล้วอะบวกหกลดสองครั้งแล้ว เสียดายของ เสียดายของ บวกแปดลดระดับหนึ่งอะลดลงมาจากแปด แปดเดี๋ยวนะทุกคนลดลงมาจากแปดอสามสอง สามสอง เหลือ เจ็ดอเดี๋ยวนะอ สามสอง หกลดสองครั้ง พอแล้ว เสียดาย เสียดาย <laughs> พอแล้วนะทุกคน ตอนนี้พินจะตีขึ้นตีขึ้นหกเลยนะ ตีขึ้นหกแล้วก็จะเอาใบ พินพอแล้วทุกคนพินพอแล้วจริงๆไม่ขึ้นเว้ย เนี่ยมันจะเป็นซะอย่างเงี้ย มันจะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พินหาไปก่อน มันต้องโอ้โหเอา power เอาอะไรมามานี่อีกอะกว่าจะขึ้นไปนะ คือมันต้องทุกคนเชื่อไหมว่า สาม เอ็ม แล้วอะเนาะ ใช่ไหม พินว่าแล้วใบอันนี้มีตั้งเยอะ พินไม่ได้ดู ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว พินหาก่อน มันต้องใช้ใบอะไรบ้างวะ พินดูก่อนนะ ใบเสือฟ้านี่ด้วยไหม มันต้องมี power ใช่ไหม power ต้องไปต้องไปอีก ทุกคนใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ PEENLY พี่พีนคนสวยด้วยนะ สวยไม่สวยไม่รู้ดูเอานะคะ มันน่าจะเข้าตาทุกคนอยู่แหละ หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักพูดเก่งอย่างนี้นะคะ ไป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  หา power ก่อนตอนนี้ พินหา power ก่อน เอาไม่ใช่ power เป็น unique นะคะ U N I Q ไอ้นี่ไอ้ <laughs> กูแม่งไม่ลบแล้วนะมึงไม่ต้องมาทักมาหากูเลยเพื่อน <laughs> ห้าละกันทุกคน เงินไม่เหลือแล้วเนี่ย ชีวิต อะไรอีกนะ ใบอันนี้ แล้วมันมันใช้ใบอะไร อันนี้มะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> แล้วมันกินเงินไปเยอะแล้วเนี่ย สามล้านอะ สาม อ๋อ สามล้านรวมชิ้นชิ้นแรกด้วย ชิ้นแรกแตก โอ้โห ให้พินเอามารวมกันไหม พิงเป็น เป็นใบพิงอะ ให้พินเอาคลิปมารวมกันไหมทุกคน หรือว่าแยกคนละคลิปดี แยกคนละคลิปดีกว่าเนาะ แยกคนละคลิปดีกว่าเนาะ ทุกคนเนาะ P I N P I N K ให้พินแยกคนละคลิปดีกว่าเนาะ สิบ เก้าหมื่น จะพอไหมวะ เอาอีกสัก สิบ โอ้โห แพง เขียวปาร์ตเลย เงิน <laughs> เงินไม่เหลือ <laughs> เงินไม่เหลือ ได้กี่อันก่อนตอนเนี้ย เพราะว่ามันน่าจะยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ได้ขึ้นเจ็ดขึ้นแปดนะคะทุกคน เพราะว่า พินต้อง ต้องไอ้นี่ก่อน ต้อง ต้องหาเงินนะคะ เอามาไว้ เอามาไว้ <laughs> เอามาไว้ซื้อใบแล ไม่ขึ้น อันเช้งบ่อยมากทุกคน ไอ้แว่น ไอ้แว่นกินเงินจัดเลยนะ เนี่ย ไอ้แว่นกินจัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวมูฟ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  เฮ้ย พ่อใหญ่แว่นเอ้ย พ่อใหญ่แว่น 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 เวลาที่มันขึ้นมันจะขึ้นรัวๆเลยนะทุกคน เวลาที่มันลงมันก็แบบ มันอันเชง เอาจริงๆมันอันเชง แค่นั้นแหละ น่ะ หกอห้าสอง เนี่ยแหละ ห้าสองเนี่ยแหละ อห้าสองเนี่ยแหละที่ที่พินบอกว่า พอเมื่อกี้ที่พินลด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เพื่อนมันว่ายังไงวะ ไอ้บ้านี่ มันไม่แหกก็บุญแล้วจากแปดบวกห้า บวกเจ็ดกลับไปได้อสวยอยู่ <laughs> มันบอก มันบอกว่ามันไม่บวก มันไม่แหกตั้งแต่แปดมันก็บุญแล้วนะทุกคน <laughs> เออว่ะไอ้เหี้ย มันไม่แหกตั้งแต่แปดก็บุญแล้วนะ อย่างที่มันว่า อย่างที่มันว่า <laughs> เจริญ เจริญ ทุกคนตอนนี้พิน พินยังไม่ได้ ไม่ได้มาบวกนะคะ ยังไม่ได้มาบวก แต่ว่าเดี๋ยวใส่ไว้ก่อน ยังไม่ได้มา มา มาตีให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวพินรอหลังเซิร์ฟ เซิร์ฟไอ้นี่ก่อนนะคะ รอหลังเซิร์ฟแล้วดูก่อนว่าจะ จะไอ้นี่ไหม จะตีไหม ต้องดูก่อนนะคะ ต้องดูงบก่อน เพราะถ้าเกิดมีงบ เดี๋ยวพินค่อย ค่อยแบบว่า เออ มา มานี่นะคะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ได้จากการขุดนะคะ ขุดเมื่อวานเนี่ยแต่คือชิ้นแรกนะ ของที่แบบว่าได้ดีที่สุดในการขุดสว่านนะทุกคนนี่เป็นเป็นชิ้นแรกสว่านสองหัว ดี เอ็กซ์ พินไม่มีผนึกอะถ้ามีผนึกพินน่าจะขายนะทุกคนเนี่ย แต่ว่าไม่มีผนึกพินเลิกเล่น ดี เอ็กซ์ นะคะรอซูโม่รอซูโม่แล้วก็ดูว่าวันนี้มาจะเป็นคลาสอะไรทุกคนอาจจะเป็นนินจงนินจาอะไรเงี้ยนินจาเหรอนินจานี่ก็ก็เกรียนอยู่เหมือนกันนะทุกคนพินไม่เคยเล่นนะตอนเด็กๆเคยเล่น ดี เอ็กซ์ แล้วก็ซูโม่นะคะแต่ว่าตอนนั้นยังเด็กแล้วก็ไม่มีทุน <laughs> ทุนทรัพย์ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยชีวิตมีกันเลยสองคนอะเพื่อนกันอะทุกคนบวกเจ็ดอ๋อบวกเจ็ดอ๋อบวกเจ็ดบวกบวกเจ็ดอ๋อหกสี่จัดจัดไปเฮ้ย พอตั้งแต่แรกก็จบแล้วปะเออเสียดาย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 อ่ะทุกคนเสียดายจริงๆเสียดายมากนี่แหละอันนี้ก็พินพินรอรออยู่นะทุกคนรองบรองบแล้วก็ขึ้นเป็นบวกเจ็ดนะแหวนแมวแหวนแมวพินพินเอาใบใบอันนี้บวกอะทุกคนพินพินไม่รู้ว่าพินไม่เคยบวกแต่มันจะเป็นใบไม่ใช่ใบออะเป็นใบอีกใบแบบนั้นเดี๋ยวพินพาพาไปดูนะเนี่ยเป็นใบแบบเนี้ยทุกคนพินมีพอดีว่าพินมีพินก็เลยบวกลองบวกดูนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเนี่ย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 พินว่าพินจะเอาขึ้นเจ็ดเนี่ยตอนแรกพินใช้ไปก่อนตอนนี้สามแล้วใช่ไหมพินจะขึ้นอันนี้แล้วก็ขึ้นอันนี้พินไม่รู้นะมันว่ามันคืออะไรสายนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นสายอะไรนะคะมันเป็นแบบคล้ายๆแบบมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเวลาที่เราบวกเนี่ยทุกคนเวลาที่เราบวกมันจะเป็น all d all all attack สอง all defense บวกแปดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบวกปกติใช่ไหมมันจะเป็น all สามเจ็ดอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้พินก็ไม่ได้ลดนะคะถ้าลดลงมันก็น่าจะเออเหลือเป็นบวกเจ็ดมันก็จะออสวยนะเนี่ยเนี่ยออสวยนะคะทุกคนแต่ว่าเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะยังยัง <laughs> เพื่อนบอกว่าดีแล้วที่แม่งมันไม่มันไม่แหกตั้งแต่แรกนะคะมันมันก็ใช่นะที่เพื่อนพูดนะคะเออว่ะเลิศว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนะพินถอดรองเท้าดูดิหูมันบวกเยอะมากเลยทุกคนดูดิ status พินแบบโหดูดิเออแล้ว Special Attack ขึ้นด้วยนะ Special Attack Special Attack ขึ้นโอ้โห Special Attack Special Attack ขึ้นมาเยอะมากทุกคนดูนะดูนะดูนะอันนี้คือเท่าไหร่ Special Attack เท่าไหร่พันหกพันเนี่ยทุกคนขึ้นมาห้าสิบกว่าก็คือมันดันกันนะคะดันกันดันกันลงซับไหมเดี๋ยวพินพาลงซับสักตาหนึ่งเดี๋ยวพินดูเวลาก่อนนะเซิร์ฟมันจะปิดหรือยังยังไม่รู้นะคะเพื่อนมันก็ยุเก่งเก่งยุเก่งเนอะเป็นไงล่ะ อัดลง YouTube อยู่ <laughs> อัดลง YouTube อยู่ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวพาพินพาลงดันจีนสักตาหนึ่ง สามเก้าแล้ว สามเก้าแล้ว เอาลืมดูเวลาป่ะทุกคน เดี๋ยวพินดูเวลากัน ที่ไทยนะ ที่ไทยตอนนี้เก้าโมง ลงได้อยู่นะคะทุกคน เก้าห้าสอง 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 พีนสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน ที่เกาสิบเอ็ดโมงแล้วนะ อืม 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 นวง นวง ขุดสวรรค์เมื่อเช้าไม่ได้อะไรเลยทุกคน ได้พลังใบมาสองอัน แล้วก็ได้ เอา อย่านะ อย่าใช้นะ อย่าใช้นะ โอ้โห อะไรเนี่ย ก็คือ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวหลบก่อน หลบก่อน ก็คือว่า ไม่รีบนะคะทุกคน รอบนี้ไม่รีบนะคะ เอาเป็นลงดันเสร็จแล้วพินจะ จะปิดคลิปเลยทันทีนะคะ แล้วก็เอาลง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เออว่ะทุกคน ภาพที่เราถ่ายหน้าจอมันไปอยู่ตรงไหนอะ หาไม่เจออะ ภาพที่พินแคปหน้าจอโซนอะ ถ่ายหน้าจอโซนอะ มันอยู่ไหนอะทุกคน หาอยู่ไหน อยู่ไหนอะ ไม่เจอ <laughs> โอ้ย ยัง ยังติดขำเลยนะทุกคน มันบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าแตกก็นั่งขำมันพูดอย่างงี้ <laughs> ไอ้บ้าโรคจิต <laughs> คนโรคจิต ให้ ให้มานั่งขำเนี่ยนะ โอ้โห แบบ ชิ้นละกี่บาทแล้วของแคทสามร้อยป่ะ หรือสองร้อย ชิ้นนั้นอะ <laughs> ห่วงใบ ใบบวก ใบบวกเงินหมดเยอะกว่า <laughs> สามล้าน สามล้านก็สองร้อยกว่า สามเอ็ม เนาะ สามเอ็ม เอ็ม แล้วเก้าห้าก็ อืม นั่นแหละ รีบค่ะ รีบ E เป็น E บวกแปดนะคะทุกคน แต่ว่ามีเซตลิงก็อัพ skill ขึ้นไปหนึ่ง skill นะคะทุกคน เซตลิงดีนะทุกคน ค่อนข้างที่จะดีนะ E ก็กว้างสวยนะคะทุกคน แบบมันทำให้เราเล่นเล่นเกมได้ง่าย ฟาร์มง่ายนะคะทุกคน เล่นง่ายแล้วก็ฟาร์มง่ายนะ เออใบบวกไม่มานะใบบวกไม่มานะ ไปอย่างไวนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม ถ้าถ้าถ้าพินว่ามี magic อ่าเซต magic เข้านะ พินก็ก็คงจะไม่ได้อะไรอะทุกคน ก็เล่นลิงแล้วอะเราได้ได้แบบซื้ออันนี้แหละ เพื่อเป็นการที่แบบว่าไม่ไม่ได้ฟุ่มไม่ได้เฟือยจนเกินไป เราก็จะไม่ได้ซื้อเซต magic นะคะทุกคนก็อัปเกรดลิงไปเรื่อยๆอะนะ พอใจในสิ่งที่ที่ที่ตนมีดีกว่า พอใจในใน limit ดีกว่า พอใจในแบบที่ที่ที่เรามีดีกว่านะ ใครที่แบบอยู่บ้านนะทุกคนแล้วก็มีคอมหรือว่ามีโน้ตบุ๊กมีอินเทอร์เน็ตเล่นที่บ้านแล้วไม่ได้ทำงานอะคิดว่าเกมนี้สร้างรายได้ได้นะอ่า อย่างน้อยก็เจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยพันหนึ่งรับลงดันอะไรเงี้ยทุกคนมันมันได้นะพินว่ามันได้นะคะลองดูนะ ใครที่แบบว่าเป็นสายแบบอืม มีบัตรลงบัตรดันเนี่ย เออ ถ้าสมมุติว่าเขา up level วันนี้ก็จะเป็นเลเวลสี่ห้านะคะทุกคนแต่ว่าสามเก้าตันสี่สิบยัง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 ไม่ถึงเลยเพิ่งเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พีนยังอีโจ๊กทีเดียวไม่ตายนะคะทุกคนมาลองมาลองดูว่าติดคี ติดคีเนี่ยมันจะมันจะเจ็บมันจะแบบเออเจ็บมากไหมลองดูลองดูลองดูตอนนี้เลยทุกคนเดี๋ยวพินอีให้ดู คี damage แค่แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องหาลูกกงลูกแก้วมาใส่ให้มันถึงร้อยนะคะถ้าเกิดถึงร้อยเนี่ยมันก็น่าจะมีอัตราที่ดีขึ้นนะคะ อุ๊ยจริงเหรอเนี่ยเอ้าทุกคน ตาเดียวตาย Oh my god แรงเกินแรงไม่ได้ พี่อาจจะพูดแบบไอ้นี่หน่อยนะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นอรรถรสของการเล่นเกมนะคะเผื่อเผื่อใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะพินไม่ ไม่ได้ขอให้ใครมาชอบพีนอยู่แล้วนะคะ อ่า ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรทุกคน อ่าแล้วทุกคนเอาล่ะทุกคนพินก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเดี๋ยว ถ้ามีคลิป เสียงหัวใจเต้นแรงนะคะเดี๋ยวพาทุกคน <laughs> มาอัดคลิปให้ชมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าที่สำคัญคือพินอยากรู้ว่ามากว่ามันไปอยู่ไหน เวลาที่เราถ่ายถ่ายรูปอะพินหาอยู่ว่าหาไม่เจอทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้กดไลค์กด subscribe พินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอะจุ๊บจุ๊บ